ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความรักคุณผู้ชม
ผมรู้นะใต้แมสคุณยิ้มแบบ ไม่ถูกยิ้มเลยอ่ะ
ดูออกเหรอดูออกเลยเหรอคะ
เรียกสายตา
อ๋อเห็นจากสายตา แต่คืนนี้คุณได้เห็นหมดเลยอ่ะหมายหมายถึงว่าเห็นความรักของทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมติดตามให้ได้สายรุ้งนะคะคืนนี้สองทุ่มครึ่งรับรองฟิน หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เดียขอบคุณวันบันเทิงด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับพ่อค้าผลไม้ใจบุญมาขัดห้องน้ำให้วัด ก็หวังว่าอยากจะทำบุญแต่จู่ๆมีผู้ชายสองคนบุกมาทำร้ายครับแล้ววงจรปิดจับได้ชัดเจนเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะฮะทะเลาะกันมาก่อนไหมหรือว่าทำร้ายผิดตัวข่าวเย็นช่องวันครับ
ที่สุดแห่งพลังศรัทธามหากุศลครั้งใหญ่เมื่อได้กราบรอยพระพุทธบาทที่จารึกไว้ในพระไตรปิฎก
นี่คือมหากุศลจริงๆนะฮะไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่เราจะได้ร่วมบุญในการสร้างสถูปเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทครั้งนี้นะฮะ
ตอนที่เราสัมผัสรอยพุทธบาทเป็นอะไรที่ขนลุกมากเลยนะคะ
ได้มาสัมผัสใกล้ๆอ่ะเราถือว่าเป็นบุญของเราอย่างหนึ่ง
คือได้มาก็รู้สึกว่าอิ่มบุญแล้วค่ะ
รอยพุทธบาทที่นี่คือเหมือนรอยเท้าคนมากที่สุดแล้ว
ก็พวกเราก็ได้รับการบอกบุญมาอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีการค้นพบรอยพระพุทธบาทมาแล้วเรา เราปิติ
รอยพุทธบาทอย่าไปขอเรื่องกิเลสของ่ายๆเลยว่าขอให้เราตั้งหลักให้ได้ถ้าเราตั้งหลักได้แล้วขอให้เรามั่นคง
ชวนพุทธศาสนิกชนร่วมบุญสร้างมหาเจดีย์ครอบรอยพระพุทธบาทธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สาม สอง หก หนึ่ง เก้า สี่
ขอแนะนำ Caltex Rewards ดาวน์โหลดและสมัครเลยผ่านแอป Caltex Go ยิ่งขับยิ่งเติมยิ่งได้คะแนน แลกรับสิทธิประโยชน์มากมายที่จัดให้เฉพาะคุณ สะสมความสุขสนุกทุกเส้นทาง รีบสมัครกันได้เลยกับ Caltex Rewards
รู้ไหมการลดเสียงในโฆษณาช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณเพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะมีแผลในปากและลิ้นหมวยใช้ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนแก้แผลในปากและลิ้นยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ผมร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสียต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่เซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวาสูตรใหม่ไม่มันแล้วนะต้องลองโดฟ
ฉันอยากเห็นสายรุ้งของฉันอีกครั้ง
ไม่ภาคมันตายไปแล้ว
สายรุ้งดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียวเมื่อสายฝนหยุดโหมกระหน่ำสายรุ้งเส้นนี้จะนำพาเขาและเธอกลับมาเจอกัน
ผมกลับมาเพื่อทำให้คุณนึกถึงเจ้าภาคมันอีกทำให้คุณทุรนทุรายเพื่อทำให้คุณไม่มีความสุขรู้ไว้ซะด้วย
สายรุ้งดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะมีกล่องเพลงนี้ไว้สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเชื่อว่าจะมีความสุขมากๆฟังแล้วก็จะนึกถึงอดีตเนาะสมัยยังหนุ่มยังสาว
นี่คือกล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทยที่รวบรวมผลงานเพลงลิขสิทธิ์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ถึง สองพันยี่สิบสอง บทเพลงค่ะ
และโปรโมชั่นที่จัดให้วันนี้นะครับหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมการรับประกันหนึ่งปีเต็มโทรสั่งได้เลยนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
มาจากนมถั่วเหลืองอร่อย อร่อยหอมมัน น้ำตาลไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์ อร่อยหอมมัน
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ สิบ เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง สิบ สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากแอมโมเนีย จาก Garnier Color Naturals
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
กลับมาชมข่าวกันต่อนะคะ มีความคืบหน้ากรณีของน้องนักเรียนม ห้า ที่คุณแม่มาร้องบอกว่า